มท.2 แจ้งโฉนดที่ดินจังหวัดนครพนมชาวบ้านรอกว่า 20 ปีนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะชาวบ้านเฮนะคะหลังรอคอยกว่า 20 ปีเลยนะคะนิพนธ์แจกโฉนดนะคะที่ดินจังหวัดนครพนมพร้อมอำนวยความสะดวกปชช.เปิดสนง.ที่ดินสาขานาว่านะคะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะคะเมื่อเวลา 9:30 น.ณ วันที่ 17 กรกฎาคมนะคะนายนิพนธ์บุญญามณีนะคะรมช.นะคะมหาดไทยพร้อมด้วยนายสุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะนายนิสิตจันสมวงศ์อธิบดีกรมที่ดินผวจ.นครพนมนะคะนายกรอบนะคะนายกรอบจังหวัดนครพนมร่วมเปิดสำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนมสาขานาว่านะคะแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกและ ลดภาษีนะคะค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนในการมาติดต่อราชการกับสำนักงานที่ดินนะคะต่อมาก็นายนิพนธ์นะคะรมช.มท.นะคะและคณะได้เดินทางไปยังหอประชุมอำเภอนาว่านะคะจังหวัดนครพนมเพื่อมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนณหอประชุมอำเภอนาว่านะคะจังหวัดนครพนมจำนวน 150 แปลงนะคะให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะคะสืบเนื่องจากเมื่อประมาณพ.ศ. 2539 ราษฎรหมู่ที่ 2 ตำบลนางัวนะคะอำเภอนาว่านะคะจังหวัดนครพนมนะคะได้เรียกร้องเพื่อมีการออกเอกสารสิทธิ์โดยได้นำพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินของตนเองโดยอาศัยที่ไม่มีหลักฐานแต่ไม่สามารถดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้แล้วเสร็จได้นะคะเนื่องจากตรวจสอบพื้นที่แล้วนะคะปรากฏว่าบริเวณท้องที่ดังกล่าวนะคะได้มีพระราชฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่อำเภอศรีสงครามนะคะและกิ่งอำเภอนาว่านะคะอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะนครพนมให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินพ.ศ. 2519 ต่อมาในปีพ.ศ. 2552 ได้มีพระราชฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่บางแห่งในเขตอำเภอ นาทมอำเภอบ้านแพงอำเภอศรีสงครามอำเภอนาว่าอำเภอท่าอุเทนอำเภอโพนสวรรค์และอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมนะคะให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินพ.ศ. 2552 และยกเลิกพระราชฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่อำเภอศรีสงครามและกิ่งอำเภอนาว่าอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินพ.ศ. 2519 โดยมีแผนที่แนบท้ายและเมื่อทำการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าบริเวณท้องที่ตำบลนางัวนะคะอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมไม่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินอีกต่อไปดังนั้นจึงได้ลงพื้นที่ดำเนินการสำรวจออกโฉนดที่ดินให้แก่ราษฎรหมู่ 2 ตำบลนางัวอำเภอนาว่าตาม มาตรา 58 ทวีวงเล็บ 3 นะคะแห่งประมวลกฎหมายที่ดินรวมทั้งสิ้นจำนวน 201 แปลงนะคะทั้งนี้ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นพร้อมที่จะมอบให้แก่ราษฎรแล้วจำนวน 150 แปลงส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการดำเนินการซึ่งจะเร่งรัดให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะ สำหรับการมอบโฉนดที่ดินนะคะในวันนี้นะคะก็อยู่ในเขตพื้นที่หมู่ 2 ตำบลนางงัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะจำนวน 150 แปลงซึ่งการเป็นการออกเอกสารสิทธิ์นะคะจากพื้นที่ที่ไม่มีหลักฐานนะคะเนื้อที่ 60 ถึง 3 ถึง 20 นะคะไร่นะคะ ราคาก็ประมาณไร่ละ 400,000 บาทคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณ 24,320,000 บาทนะคะโดยพื้นที่ส่วนใหญ่ราษฎรได้เข้าครอบครองทำประโยชน์เป็นที่อาศัยปลูกบ้านเรือนตามแล้วนะคะปลูกบ้านเรือนเต็มแล้วทั่วทั้งหมู่บ้านเลยนะคะนายนิพนธ์ก็กล่าวว่าการมอบโฉนดที่ดินให้แก่พี่น้องทั้งนั้นนะคะพี่น้องประชาชนทั้งนั้นเป็นเรื่องสำคัญต้องเร่งให้เสร็จสิ้นแล้วโดยด่วนนะคะ เพราะทราบว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านนะคะก็รอคอยมายาวนานนะคะ20 ปีนะคะบ้างก็ 30 ปีนะคะซึ่งเข้าใจกันดีว่าโฉนดที่ดินเปรียบเสมือนความหวังของพี่น้องประชาชนที่ต้องการเอกสารนะคะที่ต้องการที่จะมีเอกสารครอบครองสิทธิที่ดินที่ถูกต้องนะคะเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินสร้างงานสร้างรายได้ ดูแลครอบครัวได้นะคะต่อไปในส่วนของงบประมาณเพื่อดำเนินการโครงการนี้นะคะตนได้มีการผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้ขยายผลให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่สามารถดำเนินการได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการนะคะเข้าถึงโอกาสทรัพยากรทางทรัพยากรของประเทศนะคะและมีส่วนช่วยเหลือนะคะช่วยช่องว่างของความเหลื่อมล้ำทางสังคมลดลงนะคะแต่สิ่งสำคัญเมื่อพี่น้องประชาชนได้รับโฉนดที่ดินไปแล้วนะคะก็ขอให้ดูแลรักษาไว้ให้ดีนะคะใช้ทำมาหากินให้เกิดประโยชน์ตามความประสงค์และขอให้ช่วยกันดูแลรักษาพื้นที่ดูแลทรัพยากรนะคะสมบัติของชาติต่อไปนะคะท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะที่นำมาเสนอชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านค่ะแล้วท่านก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ